ปากว่าเลขสามแล้ว
เป็นไงคะคือเลขสามความรู้สึก
คือจริงๆงานงานวัน ผมจัดวันที่สิบเป็นงานแบบว่าการกุศลครับ แล้วก็เรียกพี่ๆมูลนิธิกระจกเงามารับของบริจาคแล้วก็เราก็เปิดบัญชีรับเงินสดแล้วก็มอบให้เขาวันนั้นได้ยอดประมาณแสนสี่กว่า
เรียกว่าปีนี้มีความพิเศษกว่าปีอื่นที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเหตุผลแรกก็คืออายุสามสิบเหตุผลที่สองคือเราเพิ่งเปิด clan เนาะเรามีแฟนคลับเรามีแคนนี่เราก็อยากพาแคนนี่มาทำบุญด้วยกัน แล้วก็กิจกรรมวันนั้นก็เหมือนเป็นการ fulfill fulfill ตัวเอง เราชอบเตะบอลเราชอบเล่นดนตรีเราก็จัดวันนั้นเลย
เอออ่ะแล้วใครมาเตะบอลกับเราในงาน
แฟนคลับกี่คน
โอ้โหเยอะมากมี
แสดงว่าเยอะจริงนะเยอะเยอะจริง
โด ให้ผมไล่ยังไงอะ แคร์แก๊ป ริว
ทำช่องไหม
พี่เต้ ตีพี่ยูโดโอ้โหเยอะเยอะมาก
เอาไม้ไม้เยาวกไว้ก่อน
ทำมายมกมายมกมายมกไม่ใช่ดิรอลึ
เอารอลื้อรอลื้อ
ถือว่ามันเป็นงานวันเกิดที่สนองนี้ตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
แฟนคลับประมาณประมาณกี่คนครับวันนั้น
สนองตัวเอง ประมาณประมาณร้อยกว่าครับผมประมาณร้อยกว่า
ถือเป็นการรวมตัวแฟนคลับเยอะที่สุดในรอบนี้แบบ
ไม่ไม่ครับตอนตอนแฟนมีเยอะกว่าแต่วันนั้นด้วยที่แบบสนามสนามบอลเดินทางยากแล้วก็แบบน้ำท่วมก็เลยแบบบางคนก็อาจจะแบบเดินทางลำบาก
แฟนคลับเปย์เยอะไหมคะวันนั้น
เยอะเยอะผมเกรงใจมากเลยจริงๆคือ ตั้งใจอยากจะจัดงานนั้นนะเพื่อขอบคุณพวกเขาที่แบบทั้งปีเขาซื้อของอะไรมาให้ตลอดมาทุกทุกงานมีตมาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยแบบว่าเป็นงานแบบอยากให้ทุกคนมาเจอกันเข้าฟรีเลยแล้วผมก็แบบอ่าดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ใช่ครับอยากอยากแบบ จัดกิจกรรมให้พวกเขาด้วยแล้วก็สนองนี้ตัวเองด้วยเหมือนกัน
แล้วเราเขาเปย์กลับเรายังไง
ก็ให้ของขวัญครับถ้ามีงานสองงานติดติดกันก็จะมีบางส่วนเขาให้ผมแล้ววันที่สี่ แล้ววันที่สิบเขาก็จะเอามาให้อีกบางส่วนก็รู้สึกแบบ
ถ้าคิดเออถ้าคิดเป็นตัวเลขนี่แบบว่าเจ็ดหลักเลยไหมคะที่เป็นแฟนเปย์
เจ็ดหลังนี่เท่าไหร่ครับพี่
ล้านหลักล้านหลักล้าน
อ๋อไม่ น่าจะไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
ภูมิใจไหมคะถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่แบบมันพิเศษเพราะว่าแฟนคลับเยอะ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจตรงที่แบบเราสามารถเราสามารถรวมตังค์รวมคนมาทำบุญกันได้แบบเหมือนเป็นการทำบุญที่แบบ คนเยอะที่สุดที่ผมเคยทำแล้วกันครับทำกับคนเยอะที่สุดที่เคยทำ
แต่ว่านอกจากนี้แล้วจะมีความพิเศษก็ต้อง
อ่าใช่ครับก็คือเป็น photobook ที่แบบเล่มแรกจริงๆของผมเลยแล้วก็ มีโอกาสได้คุยกับพี่ไม้พี่ไม้เขาเป็นช่างภาพของเล่มนี้เราก็คุยกันว่าอยากถ่ายมาเป็น mood ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มีโอกาสแบบ เสนอเราชอบ mood แบบนี้ชอบแบบฟิล์มฟิล์มชอบแบบ dark dark มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ประมาณกี่ ประมาณกี่ลุคคะ
โอ้เยอะ มีบางผมแอบ spoil ไปแล้วในในทวิตเตอร์น่าจะเห็นบ้างแล้วครับน่าจะประมาณแบบอยู่ที่ละเก้าสิบ look ได้เลยแล้วก็ location ก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้คืองานเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันเรียบร้อยอะไรไงจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ก็จะมีสุ่ม สองร้อยคนครับจะได้อ๋อมีห้าสิบคนแรกประกาศไปแล้วคือคนที่ซื้อไวที่สุด แล้วอีกที่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะสุ่มเข้ามามีสิทธิ์ fansign ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Cozy
Cozy Day มันได้มาจากการถ่ายวันที่สองผมถ่าย photobook สองวันวันแรกถ่ายในสตูครับวันที่สองถ่ายแบบในบ้านก็จะย้ายมุมไปเรื่อยๆแล้วมันมันให้บรรยากาศแบบรู้สึกอบอุ่นเราแบบอยู่บ้านแล้วพาทุกคนแบบพาไปดูมุมครัวนะมุมห้องแต่งตัวมุมเราทำงานอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าชอบคำว่า cozy อยู่แล้วด้วย แล้ววันนั้นก็แบบฝนก็ นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับคู่นี้
มันจะมีมันจะมีลุคที่ทำให้แบบแฟนๆวู้อย่างนี้ไหมคะ
มี มีห้องน้ำ
โอ้
จริง
โอ้
เธอไปทำอะไรในห้องน้ำ
อาบน้ำ
โอ้
หรอ
ใช่แล้วก็มีที่นอน
โอ
เธอจะ
้
photobook ในห้องน้ำอาบน้ำแต่เธอไปทำทำท่าอาบน้ำในห้องน้ำเออ
อยากรู้ใช่ไหมพี่โต ซื้อ
ซื้อ
เอฟเลย
F เลย
เชื่อว่า
เข้าเลยครับเว็บไซต์ jobbyjob dot com ครับเข้าไป pre-order กันได้นี่เป็นไงขายของเก่งไหม
เออ เออแสดงว่าจะได้เห็นแบบว่าซิกแพคของคุณจ๊อบใน photobook เหรอคะ
ไม่รู้ต้องไปซื้อ
เออ
อ่าเป็นไง
ตอนนี้ใกล้หมดหรือยังคะหรือยังไง
ตอนนี้ ตอนนี้สิทธิ์เดี๋ยวจะประกาศว่าครบวันที่วันที่ยี่สิบ สองถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องวันต้องถามต้องถามว่าพี่ทำงาน
อ่า
ใช่ครับ
เออ pre-order ถึงสิบแปด
ใช่ครับแต่ประกาศ
เออ เอาพูดใหม่พูดใหม่
รายชื่อ
pre-order
ครับผม pre-order ได้ถึงวันที่สิบแปดกันยายนครับผมเมื่อกี้ตัดออกนะพี่นะเมื่อกี้ย้อนไปเลยครับผมก็สามารถ
เออ
pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดกันยายนครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ